ในวันที่โลกพูดถึง Samsung หลายคนอาจจะนึกถึงมือถือรุ่นเรือธง โทรทัศน์ความละเอียดสูง หรือชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ไปไกลระดับโลก ใครจะคิดว่าบริษัทเกาหลีใต้ที่เริ่มจากการขายผลไม้แห้งและปลาแห้ง จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำของอุตสาหกรรมไฮเทคระดับโลกได้ ทั้งหมดเกิดขึ้นจากชายเพียงคนเดียว ชายที่กล้าพูดว่าจงเปลี่ยนทุกอย่างยกเว้นเมียและลูก ชื่อของเขา Lee Kun hee จุดเปลี่ยนของ Samsung เริ่มจากลูกชายของพ่อค้า Samsung ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าสามแปด โดย อียองซอน ในฐานะบริษัทเล็กๆ ที่ทำธุรกิจส่งออกสินค้าเกษตร เขาเป็นนักธุรกิจรุ่นบุกเบิกที่ปลุกปั้น Samsung ให้เป็นกลุ่มบริษัทใหญ่ระดับชาติ ในยุคหลังสงคราม เมื่อเขาเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ทายาทที่ขึ้นมารับไม้ต่อก็คือ Lee Kun hee ลูกชายที่เคยถูกมองว่าไม่มีความเป็นผู้นำเท่าพ่อ และ Samsung ในตอนนั้น แม้จะใหญ่ในประเทศ แต่ยังไม่ใช่ยักษ์ระดับโลก และยังมีสินค้าคุณภาพต่ำในหลายหมวด ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จุดเปลี่ยนของบริษัทและคำพูดที่โลกไม่ลืม ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ขณะที่นำพนักงานไปอบรมที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี Lee Kun hee ได้กล่าวประโยคหนึ่งที่กลายเป็นตำนานว่า Change everything except your wife and children จงเปลี่ยนทุกอย่างยกเว้นเมียและลูก เพราะเขาเห็นด้วยตาตัวเองว่าสินค้าของ Samsung กำลังตกชั้น ถูกมองว่าคุณภาพแย่กว่าสินค้าญี่ปุ่น และโดนลูกค้าคืนสินค้าเป็นประจำ เขาโกรธมากถึงขั้นสั่งให้เผาสินค้าคุณภาพต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เครื่อง มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และประกาศกร้าวต่อผู้บริหารว่า ถ้าไม่เปลี่ยนทั้งหมดก็อย่าอยู่ นั่นไม่ใช่การเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มันคือการรื้อองค์กรทั้งระบบ ตั้งแต่แนวคิด การจัดการคุณภาพ เทคโนโลยี และแบรนดิ้ง เขาเปลี่ยนอะไร และมันเปลี่ยนแค่ไหน จากปริมาณสู่คุณภาพ เขาหยุดวิ่งไล่ยอดขาย และหันมาเน้น อาร์ แอนด์ ดี อย่างจริงจัง เพิ่มงบประมาณวิจัยจาก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิดศูนย์วิจัยทั่วโลก ตั้งแต่สหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น ไปจนถึงอินเดีย จาก โอ อี เอ็ม สู่แบรนด์ระดับโลก Samsung เคยผลิตสินค้าให้แบรนด์อื่น แต่ภายใต้ Lee Kun hee เขาพลิกให้ Samsung กลายเป็นแบรนด์ของตัวเอง ในปี สองพันห้า Samsung ก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์อิเล็กทรอนิกส์อันดับหนึ่งของโลก จากสินค้าธรรมดาสู่เทคโนโลยีล้ำยุค เขาเน้นผลิตสินค้าในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์และจอภาพขั้นสูง จน Samsung กลายเป็นผู้ผลิตชิปหน่วยความจำรายใหญ่ที่สุดของโลก และเป็นผู้นำด้านหน้าจอ โอ แอล อี ดี ในเทคโนโลยีกล้องโทรศัพท์มือถือ จากบริษัทเกาหลีสู่เวทีโลก ภาพลักษณ์ของ Samsung กลายเป็นแบรนด์พรีเมียมทันสมัยในสายตาชาวโลก แซงหน้าบริษัทญี่ปุ่นหลายรายที่เคยยิ่งใหญ่กว่า Samsung ในยุคก่อนหน้า จากคำพูดวันนั้นถึงความสำเร็จวันนี้ Lee Kun Hee เสียชีวิตในปี สองพันยี่สิบ แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ก็คือ โครงสร้างของ Samsung ยุคใหม่ ที่ไม่ใช่แค่บริษัท แต่คือสัญลักษณ์ของเกาหลีใต้ เขาเปลี่ยนวิธีคิดทางองค์กร เปลี่ยน mindset ของทั้งประเทศ และเปลี่ยนเกมธุรกิจของโลกใบนี้ จากบริษัทที่เคยผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก วันนี้ Samsung คือผู้นำโลกในหลายสนาม ทั้งผู้นำตลาดสมาร์ทโฟน ผู้ครองตลาดทีวีอันดับหนึ่งของโลก สิบเจ็ด ปีซ้อน ผู้ครองตลาดชิปความจำรายใหญ่ที่สุดของโลก ผู้บุกเบิกเทคโนโลยีหน้าจอ โอ แอล อี ดี คิว แอล อี ดี และยังเป็นผู้พัฒนา เอ ไอ ห้า จี และอุปกรณ์อัจฉริยะ ที่กำลังเปลี่ยนอนาคตของทั้งโลก Samsung กลายเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีมูลค่ารวมกว่า สามแสน ล้านเหรียญสหรัฐ และเป็นสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเกาหลี ที่ทั้งโลกรู้จัก บทสรุปจากชายผู้ไม่ยอมอยู่ในกรอบ Lee Kun Hee ไม่ได้สร้าง Samsung ขึ้นมาเอง แต่เขาคือคนที่เปลี่ยนมันจากบริษัทให้กลายเป็นตำนาน และทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจากคนที่กล้าพูดว่า จงเปลี่ยนทุกอย่างยกเว้นเมียและลูก แล้วลงมือเปลี่ยนมันจริงๆ ตั้งแต่แนวคิดจนถึงรากของวัฒนธรรมองค์กร